สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทีมชาติไทยของเราที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าเป็นแมตช์ที่ลุ้นที่สุดอีกแมตช์หนึ่งของสาวไทยของเราที่แฟนๆก็ตื่นมาเชียร์กันตั้งแต่ยังไม่เช้าเลยครับก็คือช่วงเวลาตีสามของวันนี้ที่ทีมไทยของเรามีแข่งขันกับแคนาดาซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าสาวไทยของเราต้องการเพียงหนึ่งคะแนนเพื่อไปต่อใน vnl สำหรับการแข่งขันรายการระดับโลกรายการนี้แล้ววันนี้สาวไทยของเราสุดยอดเลยครับต้องชื่นชมทุกคนเลยจริงๆชื่นชมสาวไทยของเราปรบมือให้สาวไทยของเราทุกคนที่ทำได้ครับสามารถเอาเซตจากแคนาดามาได้สองเซตทำให้บวกหนึ่งแต้มนำเกาหลีใต้ทำให้ทีมชาติไทยของเรารอดการตกชั้นแล้วครับแล้วหลังจากจบเกมเมื่อ เอฟ ไอ วี บี ได้มีการสัมภาษณ์เพียวอัจฉราพรคงยศเพียวเธอก็ปล่อยโฮร้องไห้เลยครับเป็นน้ำตาแห่งความกดดันแล้วก็เป็นน้ำตาของความภูมิใจด้วยที่สามารถทำได้แล้วทำให้ไทยของเราไม่ตกชั้นใน vnl ซึ่งเมื่อหลังจากจบเกม เอฟ ไอ วี บี สัมภาษณ์เพียวเพียวก็ถึงกับปล่อยโฮด้วยความภูมิใจด้วยความกดดันครับที่สุดท้ายก็สามารถทำได้แล้วตามภาพเลยก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยของเราครับปีหน้าต้องดีกว่าเดิมและวันนี้เพียวอัจฉราพรคงยศเธอก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย top score ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมชาติไทยของเราไปยี่สิบเจ็ดแต้มแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเธอถือว่ามาถูกเวลาจริงๆครับมาในนัดสำคัญมากๆแบบนี้ถือว่าแก้ตัวได้อย่างดีงามเลยอัจฉราพรคงยศของเราสุดยอดเลยครับก็ต้องขอชื่นชมทีมสาวไทยของเราทุกคนที่ยังคงทำภารกิจของเราสำเร็จก็คือสามารถเก็บสองเซตจากคู่แข่งได้แล้วก็ได้ไปต่ออย่างไรก็ตามแอดมินเชื่อว่านี่จะเป็นประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ของสาวไทยของเราเลยครับที่เราจะต้องกลับไปฝึกซ้อมฝึก skill ต่างๆเป็นอย่างดีเพื่อการแข่งขันในรายการระดับโลกแบบนี้ครับ